ในทวีปอเมริกาเมื่อ 30 ล้านปีก่อนช่วงต้นของสมัยโอลิโกซีน ในตอนนั้นโลกของเราเริ่มจะเย็นลงนะครับ ภูมิประเทศเริ่มจะเปลี่ยนแปลงไป จากที่เคยเป็นพื้นที่ป่าเขตร้อนเนี่ยไม่นานก็กลับกลายเป็นพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ ดินแดนนี้เป็นพื้นที่ที่อันตรายสำหรับสัตว์หลายชนิดนะครับ เพราะว่าพวกมันไม่มีที่ให้ซ่อนตัวจากนักล่าอีกต่อไป ทางเดียวที่พวกมันจะรอดก็คือจะต้องปรับตัวให้วิ่งเร็วเข้าไว้ จุดที่เราจะพูดถึงนี้ปัจจุบันก็คือพื้นที่บริเวณรัฐเนบราสกานะครับ ไวโอมิงและเซาท์ดาโกตา เมื่ออูฐหรือว่าม้าโบราณมีความเร็วในการวิ่งในพื้นที่เปิดที่มากกว่าเดิม นักล่าจึงจำเป็นต้องมีความเร็วเพิ่มขึ้นเช่นกัน นอกจากนั้นนะครับพวกมันจะต้องมีกล้ามเนื้อและกรามที่แข็งแรงเพียงพอเพื่อจะหยุดให้เหยื่อของมันล้มลง เช่นสัตว์กลุ่มนิมลาวิดนะครับที่มีเขี้ยวยาว สามารถล้มเหยื่อด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว หรือว่าจะเป็นไฮยีโนดอนที่มีกรามแข็งแรงนะครับ แรงกัดของมันเพียงพอจะล้มเหยื่อให้ตายได้ในทันที แต่ว่าสัตว์ที่เราจะพูดถึงวันนี้ไม่มีความคล้ายกันกับอีก2ตัวที่กล่าวมาเลยนะครับ พวกมันเป็นสัตว์ในอันดับ Artiodactyla ที่มีกีบเท้าเป็นคู่ เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ นักวิทยาศาสตร์เรียกพวกมันว่า the pig from hell หรือว่าหมูนรก ซึ่งสัตว์ตัวนี้ก็คือ entelodon นั่นเอง ชื่อของมันมาจากภาษากรีกโบราณนะครับ โดยคำว่า enteles จะหมายถึงสมบูรณ์หรือว่าครบถ้วน ส่วน odon จะหมายถึงฟัน ลักษณะฟันของมันเป็นแบบผสมนะครับ สามารถกินได้ทั้งพืชและเนื้อสัตว์ สัตว์กลุ่มนี้มีทั้งหมด 4 สกุลด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ entelodon จากอเมริกาเหนือที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ ตัวที่ 2 คือ Eoentelodon นะครับ จากสมัย Eocene ตอนปลายของประเทศจีน ตัวที่ 3 คือ Proentelodon นะครับ จากช่วงกลางของสมัย Eocene ในมองโกเลีย ตัวที่ 4 คือ Paraentelodon ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด วัดความสูงจากเท้าถึงไหล่ได้ประมาณ 1.7 เมตร อาศัยอยู่ในสมัยโอลิโกซีนตอนปลายในเอเชียกลางนะครับ entelodon มีขนาดร่างกายที่ไม่ใหญ่มากนัก วัดความสูงจากเท้าถึงไหล่ได้ประมาณ 1-1.3 เมตร กะโหลกยาว 65 เซนติเมตร หนักประมาณ 270 กิโลกรัม รูปร่างของมันค่อนข้างจะใหญ่เทอะทะนะครับ จมูกยาว ขาเรียวจนดูไม่น่าจะแบกน้ำหนักตัวไหว ฟันของมันมีครบทุกรูปแบบนะครับ โดยที่แบ่งออกเป็นฟันหน้า 3 ซี่สำหรับใช้ตัดหรือว่าฉีก เขี้ยว1นะครับ ฟันกรามน้อย 3 และฟันกรามอีก 3 ต่อ 1 ควอดรันต์ กระดูกขนาดใหญ่ข้างแก้มทั้งสองเป็นจุดที่ใช้ยึดกล้ามเนื้อกับขากรรไกรด้านล่างนะครับ ทำให้มันมีแรงกัดมหาศาล ปากของมันอ้าได้กว้างระดับ 90 องศา ซึ่งเมื่อมันงับลงมาแล้วเนี่ยจะมีแรงกัดที่มากกว่าฮิปโปหรือว่าจระเข้ พวกมันไม่มีญาติที่ใกล้ชิดนะครับ ไม่มีกลุ่มที่สืบเชื้อสายมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในตอนนี้พวกมันสูญพันธุ์ไปจากโลกเรียบร้อยแล้ว นักวิทยาศาสตร์รู้จักกระดูกของมันในปี 1850 นะครับ ช่วงแรกพวกเขาจินตนาการว่ามันจะต้องมีรูปร่างที่คล้ายกับหมี แต่ว่าเมื่อศึกษาร่องฟันแล้วพบว่ามันขุดรากของพืชกินนะครับทำให้พวกเขาเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า entelodon จะต้องมีลักษณะที่คล้ายไปทางหมูมากกว่า ปัจจุบันเราค่อนข้างจะแน่ใจแล้วนะครับว่าถ้าจะนับญาติที่ใกล้เคียงกับมันที่สุดเนี่ย สัตว์ตัวนั้นก็คือหมูนั่นเอง นักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าถ้าพวกมันเป็นสัตว์ที่กินรากไม้ธรรมดาเนี่ยทำไมฟันของมันถึงมีลักษณะคล้ายกันกับสัตว์กินเนื้อ ถ้ากรามของมันใช้สำหรับเคี้ยวพืชและผักเนี่ย ฟันหน้ากับเขี้ยวของมันจะมีไว้ทำไมนะครับ ในเมื่อมันไม่มีประโยชน์ในการหยิบจับพืชเลย ในปี 1993 นะครับ มีการพบหลักฐานว่ากรามของมันใช้เคี้ยวอาหารชนิดอื่นนอกจากพืช นักวิทยาศาสตร์พบกะโหลกของแรดโบราณที่มีรอยกัดของ entelodon นะครับทำให้เรารู้ว่ามันคล้ายกันกับหมูในปัจจุบันที่กินทุกอย่างที่หาได้ เมื่อสังเกตลึกลงไปนะครับ ฟันบนและล่างของมันสบกันพอดีในเวลาที่มันงับเหยื่อ ฟันหน้าของมันทะแยงออกไปข้างหน้านะครับ คล้ายกันกับอุปกรณ์สำหรับหนีบหรือว่าดึงบางอย่างที่ไม่ใช่พืช เขี้ยวของมันใช้สำหรับฉีกเนื้อของเหยื่อได้แบบง่ายดาย แต่ว่าคำถามสำคัญก็คือมันเป็นนักล่าจริงๆหรือเปล่า ย้อนกลับไปเมื่อ 25 ล้านปีก่อนนะครับ บริเวณหมอนหินไวท์ริเวอร์ในปัจจุบัน ตรงนั้นเคยเป็นที่ราบขนาดใหญ่ใกล้กันกับแม่น้ำ สัตว์ทั่วไปต่างต้องแวะเวียนมาบริเวณนี้เพื่อกินน้ำประทังชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้านะครับแรดหรือว่าอูฐโบราณ จุดนี้ถือว่าเป็นสวรรค์ของนักล่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฮยีโนดอนหรือว่าพวก saber-tooth cat ที่จะคอยดักซุ่มล่าเหยื่อที่ไม่ระวังตัว ปี 1998 นะครับ ดร.เคนซันเดลพบกระดูกของอูฐขนาดเล็กนอนเรียงติดกันแบบไม่เป็นระเบียบ กระดูกพวกนี้ถูกแทะนะครับ และร่างกายส่วนหลังของพวกมันหายไป เมื่อนำกะโหลกของ entelodon มาเทียบดู ปรากฏว่าฟันของมันมีขนาดพอดีกันกับรอยที่อยู่บนกระดูก ถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าดร.ซันเดลเชื่อว่าอูฐพวกนี้เนี่ยถูกนักล่าตัวอื่นฆ่าตายก่อนจะตกมาเป็นอาหารของ entelodon สัตว์นักล่าส่วนใหญ่มักจะมีร่างกายที่เหมาะสมต่อการล่าเหยื่อ เช่นมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีอุ้งเท้าขนาดใหญ่นะครับ มีเล็บที่คอยจับเหยื่อให้ดิ้นไม่หลุด ซึ่ง entelodon ดูจะไม่มีความใกล้เคียงกับเรื่องพวกนี้เลย ตัวของมันใหญ่เทอะทะนะครับ ขาที่เรียวเล็กเหมือนจะไม่มีแรง นอกจากนั้นเท้าของมันยังเป็นกีบนะครับ เรียกได้ว่าร่างกายของมันแทบจะไม่มีอะไรที่ใช้หยุดเหยื่อได้เลย นักสรีรวิทยาทำการสแกนกะโหลกของมันนะครับ และพบว่าเบ้าตาของมันลึกลงไปด้านหลัง ทำให้ตาของมันจ้องไปข้างหน้าเหมือนกับนักล่าตัวอื่น การจับวัตถุด้วยตาทั้งสองข้างพร้อมกันมีความชัดเจนนะครับ พวกมันสามารถกะระยะห่างระหว่างตัวมันกับเหยื่อได้อย่างแม่นยำ แต่ว่าต่อให้มันมีสายตาที่ดีมากแค่ไหนนะครับ พวกมันก็ยังคงต้องการความเร็วและการกระโจนเข้าหาเหยื่อในจังหวะที่เหมาะสม ปัญหาคือดูยังไงมันก็เป็นสัตว์ที่ไม่น่าจะกระโจนใส่เหยื่อได้ กระดูกของมันดูบอบบางเมื่อเทียบกันกับกะโหลกขนาดใหญ่นะครับ สิ่งที่ทำให้มันสามารถประคองน้ำหนักขนาดนี้ได้ก็คือกล้ามเนื้อที่แข็งแรง 2 จุด จุดแรกก็คือกล้ามเนื้อระหว่างกะโหลกด้านบนกับ neural spine ด้านหลังที่สูงคล้ายกันกับพวกควายป่าไบซัน อีกจุดหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อบริเวณอกกับขากรรไกรด้านล่างนะครับ ด้วยกระดูกขนาดเล็กและเบาทำให้พวกมันเร็วพอจะวิ่งตามเหยื่อได้ทัน ส่วนวิธีการจับเหยื่อดร.ซันเดลสันนิษฐานว่า entelodon จะวิ่งขนาบเหยื่อนะครับ จากนั้นจะกระแทกไปที่กะโหลกหรือว่าด้านหลังของคอด้วยจมูกที่ยาวของมัน ส่วนดร.สกอตต์ฟอสเห็นต่างว่า entelodon จะใช้ร่างกายที่ใหญ่โตกระแทกให้เหยื่อล้มลงก่อนนะครับ จากนั้นจะกัดที่หัวให้เหยื่อสิ้นใจ สัตว์นักล่าผู้เชี่ยวชาญทั่วไปย่อมจะมีวิธีค้นหาและจู่โจมเหยื่อนะครับ ในส่วนของ entelodon พวกมันจะใช้วิธีการดมกลิ่น เมื่อดูจากผลสแกนการจำลองสมองทำให้เรารู้ว่ามันมีประสาทรับกลิ่นที่ดีมาก ด้วยขนาดร่างกายของมัน มันสามารถล่าได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าพวกมันเลือกที่จะปล่อยให้นักล่าตัวอื่นฆ่าเหยื่อซะก่อน จากนั้นจึงค่อยตามกลิ่นนั้นไปและแย่งเหยื่อนั้นมาเป็นของตัวเอง พฤติกรรมนี้เราพบได้ในสัตว์นักล่ายุคใหม่นะครับ เช่นไฮยีน่าที่คอยแย่งอาหารจากสิงโต โดยที่พวกมันไม่ต้องลงมือฆ่าเอง ซึ่งอันนี้จะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ entelodon มีสายตาของนักล่านะครับ มีจมูกที่ยอดเยี่ยมของสัตว์กินซาก ฟันหน้าบ่งบอกว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อ ส่วนฟันด้านหลังใช้สำหรับกินพืช พวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกินอะไรก็ตามที่มันหาได้ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงสัตว์หลายชนิดไม่สามารถจะปรับตัวให้อยู่รอดได้นะครับ หลายสายพันธุ์จะต้องหายไปจากโลกใบนี้ 25-23 ล้านปีก่อนโลกของเราเย็นลงเรื่อยมานะครับ เมื่อมันย่างเข้าสู่สมัยไมโอซีนเต็มตัว อากาศของโลกก็เริ่มจะหนาวเย็นมากกว่าปกติ พืชมีจำนวนลดลงนะครับ สัตว์กินพืชมีความจำเป็นจะต้องอพยพย้ายถิ่นเพื่อความอยู่รอดของพวกมัน การปรับตัวช่วงนี้ก็คือสัตว์กินพืชหลายชนิดจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็เพื่อทำให้พวกมันแข็งแรงเพียงพอจะเดินทางไกลเพื่อหาอาหารโดยที่พวกมันไม่ตายซะก่อน เรื่องนี้ส่งผลต่อนักล่าโดยตรงนะครับ เหยื่อของพวกมันตัวใหญ่ขึ้น เร็วขึ้นแล้วก็ล่าได้ยากมากกว่าเมื่อก่อน เรื่องนี้จะต้องทำยังไง สัตว์นักล่าจำเป็นต้องมีการปรับร่างกายให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเช่นกันนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้จะต้องใช้เวลาเป็นแสนเป็นล้านปีนะครับ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะใหญ่ก็ใหญ่ได้เลย นักล่าหลายตัวต้องหายไปจากโลกใบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮโนดอนหรือว่าแม้แต่ entelodon ที่เราพูดถึงกันมา ถึงตัวของ entelodon จะหายไป แต่ว่ามันยังมีสายพันธุ์อื่นที่หลงเหลืออยู่นะครับ พวกมันวิวัฒนาการกลายมาเป็นผู้ครอบครองแผ่นดินอเมริกาเหนือ สัตว์ในวง Entelodontidae มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ คะเนจากความสูงจากเท้าถึงไหล่ที่ประมาณ 2 เมตร กะโหลกยาว 1 เมตร แต่ว่ารูปร่างโดยรวมยังคงเหมือนเดิม สัตว์ตัวนั้นก็คือ daeodon ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ ชื่อของ daeodon ถูกตั้งขึ้นครั้งแรกในปี 1878 ถึง 1879 นะครับ โดยคำนี้มาจากภาษากรีกโบราณเช่นกัน ไดออสมีความหมายว่าน่าสยดสยองนะครับ ส่วนโอดอนมีความหมายว่าฟัน ชื่อของ daeodon จึงมีความหมายว่าฟันที่น่าสยดสยอง ต่อมาในปี 1905 นะครับ คุณพีเทอร์สันตั้งชื่อให้กับมันใหม่ว่าไดโนไฮอัสซึ่งแปลว่าหมูที่น่ากลัว แต่ว่าด้วยกฎของการตั้งชื่อนะครับ ชื่อของสัตว์ที่เก่าที่สุดจะมีความสำคัญเป็นลำดับต้น หมายความว่าสัตว์ตัวนี้ต้องมีชื่อว่า daeodon แน่นอนว่ายังมีหลายคนที่ยังใช้ชื่อไดโนไฮอัสอยู่นะครับ แต่ว่าให้เราเข้าใจตรงกันว่ามันคือตัวเดียวกัน ในส่วนของตัวผมขอเรียกมันว่า daeodon ละกันนะครับ หมูตัวนี้มีชื่อเล่นด้วยนะครับ หลายคนเรียกมันว่า Terminator Pig ในยุคที่อาหารค่อนข้างจะหายาก ไขกระดูกเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้นักล่าอยู่รอดนะครับ เพราะว่ามันมีสารอาหารเพียงพอต่อการดำรงชีวิต daeodon มีกรามที่ใหญ่และแข็งแรงนะครับ พวกมันสามารถบดกระดูกให้แหลกเพื่อจะกินไขกระดูกที่อยู่ด้านในได้ไม่ยาก วันเวลาผ่านไปนะครับ วิธีการเอาชีวิตรอดของสัตว์ก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งหนึ่ง 20 ล้านปีที่แล้วนะครับ นักล่าสายพันธุ์ใหม่ปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในอเมริกาเหนือ นั่นก็คือกลุ่มของแอมฟิไซโอนิดหรือว่าพวกหมีหมานะครับ สัตว์พวกนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเอเชีย และว่ากันว่านะครับ การมาของพวกมันทำให้ไฮยีโนดอนหายไปจากอเมริกาเหนือ การเผชิญหน้ากันของสองนักล่าเนี่ย daeodon ได้เปรียบเรื่องของรูปร่างและแรงกัดนะครับ แต่ว่าหมีหมามีอาวุธที่ทันสมัยมากกว่า เรื่องที่หนึ่งก็คือความเร็วนะครับ daeodon มีความเร็วก็จริงแต่ว่าได้แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น ซึ่งในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เนี่ยสรีระของหมีหมาเหมาะสมต่อการวิ่งระยะไกลมากกว่า ความสำเร็จในการล่าเหยื่อจึงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรื่องที่2ก็คือฟัน ฟันของหมีหมามีลักษณะคมกว่านะครับ สามารถบดกระดูกได้ไม่ต่างไปจาก daeodon เรื่องสุดท้ายที่ทำให้หมีหมาสามารถเอาชนะ daeodon ได้นั่นก็คือมันสมองที่มีความซับซ้อนมากกว่านั่นเอง การวิวัฒนาการของ entelodontid ก็คือการขยายร่างกายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อจะล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ พวกมันใช้สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอด ตอบสนองต่อเรื่องต่างๆเหมือนเดิม เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายที่ใหญ่โตอาจจะไม่ใช่คำตอบอีกแล้วนะครับ มันคือสมองที่พัฒนาแล้วต่างหากที่ทำให้สัตว์ตัวหนึ่งโดดเด่นขึ้นมา ในการต่อสู้ daeodon อาจจะมีร่างกายที่ใหญ่โตกว่านะครับ แข็งแรงกว่า แต่ว่าก็ยังคงสู้กับการวางแผนของพวกหมีหมาไม่ได้ สัตว์พวกนี้คิดเป็นนะครับ ล่าเป็นฝูง วิธีการอาจจะคล้ายกับหมาป่า เราเคยเห็นบ่อยๆนะครับว่าพวกมันใช้วิธีดึงความสนใจ จากนั้นจะโจมตีใส่จุดที่มองไม่เห็น หลังจากนั้นไม่กี่ล้านปีนะครับ daeodon ก็หายไปจากอเมริกาเหนือ มีหลายปัจจัยที่ทำให้เป็นแบบนี้นะครับ เรื่องของอาหารที่ไม่เพียงพอเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหลัก ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้อีกเหมือนกันนะครับ ที่พวกมันจะโดนล่าซะเอง แต่ว่าอย่างน้อยนะครับ พวกมันก็อยู่รอดมาเป็น10 ล้านปี ไม่รู้ว่ามนุษย์เราจะอยู่ถึงจุดนั้นหรือเปล่า เรื่องราวสั้นๆของหมูนักล่าก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วย ข้อมูลตรงไหนที่มันตกหล่นหรือว่าผิดไปจากข้อเท็จจริง ผมจะต้องขอโทษด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ